BUX SHOP ร้านขายไก่ตันสุ่มไก่ตันเกม Roblox map Blox Fruits ที่สุดคุ้มนะ มีทั้งบริการจำหน่าย ID กล่องสุ่มต่างๆ และบริการจำหน่าย ID Blox Fruits กล่องสุ่มสุดคุ้มเริ่มต้นแค่ 1 บาท และ ID ไก่ตัน map Blox Fruits สุดโหดสุดคุ้ม และทางเว็บยังมีโค้ดมาแจกสำหรับสมาชิกใหม่ที่สมัครวันนี้พิมพ์โค้ดตามนี้เลย เพียงเท่านี้ก็ได้มา10เครดิต เดี๋ยวผมลองสุ่มกล่องสุ่มดาบโยรุให้ดูนะครับคนไปรอบแรก เดี๋ยวมาลองดูรอบสองนะครับ มา นี่นะได้รหัสแล้วนะครับ โอ้โห โชคดีจัดเลย เดี๋ยวเราลองเข้ารหัสกันเลยนะครับ นี่นะครับคนดูพี่เข้า ID มาแล้วนะครับ โอ้โห มีของตึงๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ดาบโยรุนะครับ โอ้โห ดาบโยรุสุดโหดอย่างนี้เลยนะครับ คนดู โอ้โห เวลตันนะครับ ผลคุสโนถาวรใครที่อยากได้ตามพี่นะครับ จิ้มลิงก์ข้างล่างเลย
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles,